ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะฮะที่นี่เลยนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จกับเวที Miss Country Thailand สองพันยี่สิบสาม แสดงความยินดีด้วยสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าอยากให้พี่เนี่ยกล่าวขอบคุณนะฮะแขกที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะแล้วก็ผู้ชมทางบ้านก่อน
ครับ ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตาม Miss Country Thailand มาเวลา หนึ่ง ปี
ค่ะ
ที่เราได้เปิดรับสมัครและทำกิจกรรมร่วมกันมาขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขอบคุณผู้ที่เข้ามาในงานทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทาราแกนสปอนเซอร์สปอนเซอร์หลักของเราเลยครับทาราแกนทาราแกนที่รังสิตนะครับถนนรังสิตนครนายกที่วันนี้นี่มาช่วยเป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ
Miss Country Thailand เวทีแรกนะครับ
ครับ
สองพันยี่สิบสาม เพื่อก้าวต่อไปในเวทีที่ สองพันยี่สิบสี่ และก็เป็นเวทีสากลต่อไปในอนาคตนะครับ
ได้เลยได้เลยได้พี่อ้อยบ้าง
ขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่อ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เจ้าของสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โรงแรมทาราแกนรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ห้องพักสวยๆ ห้องพักดีๆ แบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาที่รังสิตต้องโรงแรมทาราแกนรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
ได้เลยอ่ะพี่บ้างครับค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ทาราแกนให้ความร่วมมือแก่เราแล้วก็ให้เอื้อที่ทำ
ได้
ไม่ว่าที่จัดหรือว่าอะไรดีมากเลยแล้วขอขอบคุณผู้บริหารทาราแกนนะคะ ต่อไปปีหน้าเราก็มีต่อต่อไปด้วยนะคะปีหน้าคือลงที่ภูเก็ตค่ะ ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนเราด้วยนะคะเชียร์เราด้วยนะคะ
ได้เลย ได้เลยนะผู้ชนะคนแรกไปที่ละ ใช่กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วก็แม่แม่นางงามที่คอย support เราก่อนคน
ค่ะ หนูก็อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนและก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็แม่ๆนางงามทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะสถานที่ดีๆนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่มีเอ่อเวทีเวที Miss Country Thailand ออกมาได้นะคะ โรงแรมทาราแกรนด์รังสิตนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้เลย ค่ะอ่ากล่าวถึงนะฮะโครงการ ซี เอส อาร์ ของที่จะทำต่อของ Country ต่อที่นี่ อ่า
ค่ะความประทับใจของเวทีนี้นะคะก็คือเวทีนี้นะคะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ส่งโครงการของตัวเองที่อยากจะนำมาพัฒนาชนบทแล้วก็สังคมของเราต่อไปนะคะแล้วก็ฝากโครงโครงการของหนูด้วยนะคะคือโครงการกล้วยไข่เมืองกำแพงค่ะ
ได้เลยขอบคุณทั้งสี่ท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ